สวัสดีครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงจะเคยเห็นงานศิลปะที่เป็นรูปแบบของช่องสี่เหลี่ยม มีสีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงิน งานศิลปะรูปแบบนี้ถูกนำมาดัดแปลงต่อยอดในงานออกแบบแขนงต่าง ๆ เช่น งานสถาปัตยกรรม แฟชั่น เฟอร์นิเจอร์ และงานตกแต่งภายในต่าง ๆ แต่รู้ไหมครับว่างานศิลปะรูปแบบนี้เรียกว่าอะไร วันนี้เราจะพามารู้จักกับ De Stijl ครับ โดยคำว่า De Stijl นะครับผมเป็นภาษาของชาวดัตช์ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเรียกว่า The Style นั่นเอง และในวันนี้เราจะพามารู้จักกับที่มาที่ไปของ De Stijl กันครับผม De Stijl เป็นการพยายามสร้างการเปลี่ยนแปลงของโลกศิลปะหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หลังจากที่มีศิลปะบาโรก เป็นศิลปะที่เน้นความหรูหรา รายละเอียดการตกแต่งอย่างวิจิตร โดยนำเสนอแนวคิดที่ดูเรียบง่าย ให้เข้าสู่ยุคศิลปะยุคใหม่ ลดองค์ประกอบที่ไม่จำเป็นออกไป สิ่งเหล่านี้นะครับที่ศิลปินและสถาปนิกกลุ่มนี้ได้คิดขึ้นมา มีความผสมผสาน ความเป็นจิตรกร และสถาปนิกผสมผสานกัน นั่นคือ มีเส้น ระนาบ ที่ว่าง และการจัดองค์ประกอบ เพราะนอกจากเป็นงานภาพวาด พวกเขายังเอาหลักการนี้ไปใช้ในงานสถาปัตยกรรม การตกแต่งภายในด้วยครับ โดย De Stijl นะครับผมได้ถูกก่อตั้งโดยศิลปินที่มีชื่อว่าฟานโดสเบิร์ก และมีผู้ร่วมอุดมการณ์อีก สี่ ท่าน นั่นก็คือ หนึ่ง จิตรกรที่มีชื่อว่าพีทมอนเดรียน และสถาปนิกอีก สาม ท่านที่มีชื่อว่าเกอริตรีดเวล เจ เจ พี อูด โรเบิร์ต ฟันต์ฮอฟ โดยทั้ง สี่ คนนี้ได้ร่วมอุดมการณ์กับคุณฟานโดสเบิร์กรวมเป็น ห้า คน และได้เผยแพร่แนวคิดของ De Stijl ผ่านวารสาร ออกสู่สายตาชาวโลกด้วยครับ โดย De Stijl นะครับก็ได้รับการยอมรับจากศิลปินทั่วโลก และถูกเรียกว่ารูปแบบศิลปะสไตล์ และงานออกแบบของชาวดัชที่มีอิทธิพลในยุคโมเดิร์นนั่นเอง หลักการของ De Stijl นะครับมีกฎที่ชัดเจนอยู่ หก ข้อนั่นก็คือ หนึ่ง ต้องแสดงออกให้เป็นนามธรรม สอง ใช้แม่สีหลักได้แก่ สีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงิน สาม ใช้เส้นตรง ทั้งเส้นตั้งและเส้นนอน สี่ การระบายสีให้ระบายภายในช่องสี่เหลี่ยมเท่านั้น และต้องเป็นแม่สีหลักเท่านั้นด้วยครับ ห้า การจัดวางองค์ประกอบของภาพ ต้องใช้เส้นและรูปทรงเรขาคณิต ได้แก่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส และสี่เหลี่ยมผืนผ้า หก สีของเส้นตั้งและเส้นนอน ใช้ได้ทั้งสีขาวและสีดำเลยครับ และนี่คือตัวอย่างผลงานศิลปะในยุค De Stijl ที่ผมได้วาดขึ้นมาเองนะครับผม โดยปกติแล้วศิลปะยุค De Stijl นะครับจะมีรูปแบบที่เรียบง่ายกว่านี้ แต่ว่าผมอยากนำเสนอความมีมิติและความซับซ้อนของเส้นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ เชื่อว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ ต้องได้รู้จักศิลปะยุค De Stijl ไม่มากก็น้อย หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ